ครับในส่วนต่อมานะครับที่ ที่เราจะต้องดำเนินการต่อเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดำเนินการอะไรต่อนะครับ จะมาอธิบายในภาพรวมของตัว Google Classroom ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปสร้าง บท นะสร้างบทสร้างเนื้อหาการเรียนหรือว่าดำเนินการอื่นๆต่อไปนะครับ เอาเรามาดูนะครับ ทุกครั้งที่ เราล็อกอินหรือว่าเราเข้าสู่ในรายวิชาใน Google Classroom นะครับ เราจะเจอหน้านี้นะครับ ในส่วนของหน้าที่ปรากฏอยู่นี้ก็จะมีไล่ตั้งแต่เมนูด้านซ้ายมือ นะสุดมาเป็นต้นไปนะครับ ก็คือจะมีเมนูหลักนะครับเมนูหลักนี้ก็คือเป็นเมนูที่ เราสามารถคลิกแล้วก็เข้าสู่ชั้นเรียนก็คือชั้นเรียนรวม นะก็คือห้องเรียนของเรานะว่าในห้องเรียนแรกนะตามที่ปรากฏมานะตามที่เราเข้า คลิกเข้าสู่ Google Classroom เนี่ยเราก็จะ เข้าสู่รายวิชาเข้าสู่เนื้อหาว่า ในชั้นเรียนของเรานั้นมีรายวิชาอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือเป็นเมนูหลัก ในส่วนของเมนูหลักเมื่อคลิกออกมาเนี่ยก็คือขีดสามขีดเนี่ยนะครับ เข้าสู่เมนูหลักเนี่ยเราสามารถไปที่ชั้นเรียน สามารถไปที่ปฏิทิน สามารถไปที่งานที่รอการตรวจที่เราได้ส่งไปในกรณีที่เราเป็น ผู้เรียนในรายวิชานั้นๆนะครับ หรือว่ามีสิ่งที่ต้องทำหรือว่าชั้นเรียนที่ที่เก็บหรือว่าการตั้งค่าเพิ่มเติม หรือว่าไปสู่รายรายวิชาอื่นนะครับ ก็ได้เหมือนกันถือว่าเป็นเมนูลัด ซึ่งอยู่ในรายวิชานะครับ ส่วนต่อมานะครับ ถัดจากเมนูหลัก ก็จะเป็นชื่อของรายวิชา นะที่เรากำลัง ดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นรายวิชา นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษานะครับ ของปีการศึกษา สองห้าหกสี่ นะครับ ภาคเรียนภาคการศึกษาที่หนึ่งนะครับ นะครับ เมื่อเราเข้าไปสู่หน้าไหนก็แล้วแต่นะครับ ชื่อของรายวิชาเนี่ยจะไปปรากฏอยู่ทุกหน้านะครับ ซึ่งเวลาเราจะกลับมากลับมาสู่หน้าหลักก็คือหน้า stream ตัวนี้เราสามารถมาคลิกที่ ชื่อของวิชานะครับ ไม่ว่าเราจะไปที่งานของฉันหรือว่าผู้คนหรือว่าคะแนน อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราต้องการกลับมาสู่หน้า stream หรือว่าหน้าหลักนะหน้าหลักของรายวิชาเราก็มาคลิกที่ชื่อของรายวิชานะครับ ในส่วนต่อมาถัดจากชื่อรายวิชาก็คือในอยู่ในส่วนของตัว stream ในส่วนของ stream เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของรายละเอียด นะครับ ก็จะเป็นอยู่ในส่วนของรายละเอียด นะหรือว่าสิ่งที่ทาง ครูผู้สอนหรือว่าอาจารย์ผู้ผู้เป็นเจ้าของรายวิชาได้สร้างขึ้น หรือว่าอาจจะปรากฏในส่วนของนักเรียน ว่านักเรียนได้โพสต์อะไรไว้ หรือนักเรียนได้แสดงความคิดเห็นในส่วนไหนไว้ ก็จะมาปรากฏอยู่ในส่วนของหน้า stream เหมือนกันนะครับ ในส่วนของนักเรียนเนี่ยถ้าในการตั้งค่าเราอนุญาตให้ ให้นักเรียนสามารถโพสต์ได้ หรือว่าให้นักเรียนสามารถแสดงความเห็นได้เนี่ยเมื่อนักเรียนโพสต์หรือแสดงความเห็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมาปรากฏอยู่ในหน้าหน้านี้นะหน้า stream นะครับ ตลอดถึงครูด้วยนะไม่ว่าครูจะไปสร้างงานใบงาน ใบความรู้หรือใบสร้างบทสร้างอะไรก็แล้วแต่ จะมากดอยู่ในหน้า stream หรือหน้า feed เหมือนหน้า feed ข่าวใน Facebook นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถัดจาก stream มาก็จะเป็นอยู่ในส่วนของงานของชั้นเรียน ในส่วนของงานของชั้นเรียนเนี่ยจะเป็นที่รวบรวมเนื้อหาบทเรียน ตลอดถึงใบงาน ใบความรู้ แล้วก็แบบทดสอบ แล้วก็ข้อคำถามต่างๆ ที่ทางอาจารย์ผู้สอนได้สร้างไว้หรือว่าทางอาจารย์ผู้สอนจะมาสร้างอะไรต่างๆเนี่ยต้องมาคลิกสร้างอยู่ในงานของชั้นเรียนนะครับ ไม่สามารถไปสร้างอยู่ในหน้า stream ได้นะเวลาเราสร้างบทเรียน สร้างเนื้อหาการเรียนสร้างใบงานสร้างอะไรต่างๆเนี่ยต้องมาสร้างที่งานของในงานของชั้นเรียนในแท็บของงานของชั้นเรียนนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยผมขออนุญาตจะไปพูดในส่วนในหัวข้อต่อไปนะครับ ในส่วนต่อมาหรือแท็บต่อมาก็คือผู้คน ในส่วนของแท็บของผู้คนเนี่ยนะครับ ก็คือจะแสดงนะครับ อันนี้เราอยู่ในส่วนของอาจารย์ผู้สอนหรือว่าเจ้าของรายวิชาเนี่ย เราจะเห็นชื่อว่าใครเป็นครูใครเป็นนักเรียนอยู่นะครับมีครูกี่คนเราสามารถเชิญครูได้ เชิญครูเข้ามาร่วมสอนได้ หรือว่าเราสามารถเชิญนักเรียนโดยถ้าเรารู้อีเมลนักเรียนเราสามารถคลิกเชิญนักเรียนได้นะครับ อันนี้ก็จะแสดงรายชื่อครูและนักเรียนนะครับ ตัวอย่างเดี๋ยวผมจะไปคลิกตัวอย่างในรายวิชาที่มีมีผู้เรียนแล้วนะครับ สมมุติเป็นรายวิชาเทคนิคแล้วกันนะครับโอเคนะครับในนี้ตัวอย่างในรายวิชาเทคนิคนะครับ เทคนิคในวิชาเทควิชาเทคนิคการสร้างห้องเรียนออนไลน์ ก็จะมีอาจารย์เกษมมีผมเป็นครูนะครับ แล้วก็มีนักเรียนเข้ามาเราก็จะปรากฏรายชื่อ อันนี้คือในส่วนของแท็บของผู้คน ในกรณีที่หลังจากมีผู้เข้าเรียนและมีผู้ร่วมสอนแล้วก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ เราสามารถคลิกเชิญครูผู้สอนเพิ่มเติมได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรู้ว่าครูที่ครูหรือว่าอาจารย์ที่จะมาร่วมสอนนั้นมีมีอีเมลอะไร และอีเมลที่จะเชิญมาเป็นผู้ร่วมสอนนั้นจำเป็นจะต้องเป็น Gmail นะครับ เพื่อให้การใช้งานนั้นเป็นไปตามระบบนะ แล้วก็สามารถเข้าใช้งานได้ ควรจะต้องเป็น Gmail หรือว่า Google Account นะครับ หรือว่าในส่วนนักเรียนก็เหมือนกันนะ ควรจะต้องเป็น Gmail หรือว่า Google Account เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถ copy link อย่างที่บอกนะ copy link เชิญ หรือว่าเราสามารถพิมพ์อีเมลของนักเรียนได้ เพื่อไปเชิญนักเรียนก็จะมีอีเมลไปสู่นักเรียน นักเรียนก็ไปเช็คอีเมลนะ แล้วก็คลิกเข้าสู่บทเรียนหรือว่าลงลงเข้าห้องเรียนได้เลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ในส่วนต่อมา ในส่วนต่อมาคะแนนนะในส่วนคะแนนเนี่ย จะปรากฏต่อเมื่อเราได้สร้าง ใบงาน ใบความรู้ หรือว่าแบบทดสอบ หรือว่าข้อคำถามนะให้ผู้เรียนได้เข้าไปทำงาน ในส่วนนี้เนื่องจากรายวิชาเนี่ยเรายังไม่สร้างก็ยังไม่ปรากฏนะครับ ผมขออนุญาตไปเปิดในส่วนของรายวิชาที่มีงานและมีใบงานแล้วนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างในวิชาเทคนิคแล้วกันนะครับ ตัวอย่างในวิชาเทคนิค ตัวอย่างในวิชา นวัตกรรมดีกว่า ตัวอย่างในวิชานวัตกรรม ตัวอย่างในวิชานวัตกรรมนะครับที่ใช้งานจริง นะครับก็จะปรากฏใบงานเห็นไหมครับ มีใบงานอยู่ มีใบงานอยู่ว่าตัวนี้คือใบงานที่ สองจุดสาม สองจุดสอง สองจุดหนึ่ง แล้วก็บันทึกวิดีโอใบงานใบงานแรกนะ อันนี้ก็คือไปตามลำดับนะ แบ่งตามบทเลยเป็นไปตามลำดับนะนะครับ อันนี้เป็นใบงานแรกสุด ใบงานที่สอง ใบงานที่สาม ใบงานที่สี่ ไล่มาตามลำดับนะครับ อันนี้คือหลังจากที่ครูได้สร้างใบงาน หรือว่าสร้างใบความรู้ หรือว่าสร้างแบบทดสอบ หรือว่าสร้างข้อคำถามให้นักเรียนแล้ว ก็จะปรากฏไปนี้นะซึ่งครูสามารถมากรอกให้คะแนนจากตรงนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าคลิกเข้าไปดูงานที่นักเรียนส่ง ได้เลยนะครับ หรือว่าดูงานดูการส่ง ดูรายละเอียดงานที่ส่ง นะครับ หรือว่าให้คะแนนดูเสร็จแล้วก็อาจจะให้คะแนนในภาพรวมตรงนี้ก็ได้ หรือว่าไปไล่ดูในแต่ละแต่ละใบงานก็ได้ ในเนื้อหาก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะผมขออนุญาตกลับไปในอยู่ในส่วนของรายวิชาที่ เรากำลังสร้างหรือว่าสาธิตให้ดูนะครับ ส่วนต่อมาในการตั้งค่าเนี่ยเราตั้งได้ตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คืออยู่ในส่วนของภาพรวมของ รายวิชาที่เราสร้างมานะครับ ก็ให้ครู หรือว่าอาจารย์ผู้บรรยายที่จะทำการสร้าง รายวิชาใน Classroom ได้เข้าเข้าใจภาพรวม นะครับ เข้าใจภาพรวมของรายวิชาที่เราสร้าง ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ